สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับนกนาพาแซ่บ ในช่วงประมาณจักตีห้าเกือบหกโมงเนาะจ้ะเนาะก็แจ้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ วันนี้นกนาสิพาพี่น้องไปแล่นจักสิบห้านาทีนะคะเนาะ ก่อนสตาร์ทไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดออกกำลังกายยามมื้อเช้าคือนกนาแน่จ้านกนาออกทั้งเช้าทั้งแลงนะคะเนาะผู้ใดบ่เคยเห็นบ้านนกนานี่ก็บ้านนกนาบรรยากาศรอบบ้านเนาะจ้ะดอกทองอุไรสวยสวยพี่น้องนะคะเนาะ บรรยากาศช่วงเช้า ทางภาคอีสานเฮา หนาวแล้วจ้าพี่น้อง ลมพัดวอยๆค่ะนี่ทางออกบ้านนกนาเนาะค่ะเนาะ ในบ้านนกนานี่ก็ปลูกนั่นปลูกนี่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวนกนาสิพาไปเบิ่งหม้องนกนาแล่นหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ ว่าวิวสวยปานใดเนาะจ้าไปนำกันจ้า อันนี้ก็สิเป็นหนองหน้าบ้านนกนาเนาะจ้ะเนาะ หนองน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ไหลลงสู่แม่น้ำมูลจ้า ผ่านผ่านหลายหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ หน้าบ้านนกนานี่ก็สิบรรยากาศดีดีลมพัดเว่ยๆค่ะยามมื้อเช้ามา นกนาก็มาแล่นออกกำลังกายว่ามันแล่นผู้เดียวนั่นล่ะค่ะ บ่มีไผออกนำนกนาหรอกค่ะทั้งเช้าทั้งแลงเนาะค่ะเนาะ นกนาก็สิได้บรรยากาศดีๆนะคะเนาะ ยามมื้อเช้าก่อนไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนก็สิว่าคือถ่ายดูแท้ให้ผู้เพิ่นบ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ ว่าบ้านนกนาอยู่จั่งใดเนาะจ้าอยู่อำเภอวารินชำราบเนาะค่ะเนาะ จังหวัดอุบลราชธานีนี่ล่ะจ้า นกนาก็สิแล่นไปทางพุ่นล่ะจ้าพี่น้อง นะคะเนาะสองฟากฝั่งนี่ก็สิมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ ยกเว้นบ้านนกนา <laughs> ไม่สวยแต่อบอุ่นเนาะค่ะเนาะอยู่ไสก็มีความสุขเบิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ประตูหน้าบ้านนกนาออกมาบางหันนี่จ้า ดอกไม้ก็กำลังสวยเลยค่ะพี่น้อง แล่นนำกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สวยไหมคะ บัวกำลังขึ้นค่ะพี่น้องน้ำลดแล้วจ้า ทางบ้านนกนาหนาวแล้วจ้าป้าวิทางกรุงเทพหนาวบ่น้อ ทางใดทางใดทางไกลเพิ่นหนาวเม่นมานี่เด้อจ้าพี่น้อง นะคะเนาะ นกนาก็สิแล่นไปทางศาลากลางบ้านพุ่นละค่ะก็มีเครื่องออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ นกนาสิหันกลับไปเบิ่งบ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ้านนกนาอยู่ทางนี้ค่ะ ฮกๆนั่นล่ะค่ะมีแต่ต้นไม้ต้นไหลนกนามักต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ ทางที่เพิ่นกำลังสิสร้างบ้านกันมาอีกค่ะมีแต่หลังใหญ่ๆเนาะจ้ะพี่น้อง ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ฝั่งตรงข้ามกับบ้านนกนาค่ะ เพิ่นก็มาอยู่กันเนาะค่ะเนาะ เยอะแยะเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำก็บ่เสียค่ะ น้ำก็ใสๆแนวนี้ที่เห็นนี่ล่ะค่ะ คนก็มาหาปลาอยู่ค่ะพี่น้อง นกนาก็มาแล่นยามมื้อเช้ายามมื้อแลงจ้า เดี๋ยวนกนาสิแล่นไปทางพู้นค่ะ นกนาสิย่างไปทางพู้นให้เบิ่งเนาะค่ะ หม้องออกกำลังกายนกนาเนาะค่ะเนาะ เครื่องออกกำลังกายก็มีจ้า อันนี้ก็สิเป็นศาลากลางบ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นไม้ต้นใหญ่อยู่นี่ เพิ่นตัดลงเพิ่นเฮ็ดถนนผ่านค่ะ เพิ่นเฮ็ดถนนในซอยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหม้องฝายน้ำมันไหลลงไสเนาะจ้ะพี่น้อง หม้องนกนาไปนกนามาซุมื้อเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นบริเวณออกกำลังกายเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีบ่จ้ะ นกนาออกผู้เดียวเด้อค่ะนี่ <laughs> บ่มีผู้ใดมาออกเลย ยังบ่มีผู้ใดตื่นเลยจ้ะ นะคะเนาะ บรรยากาศดีไหมคะ ว่างั้นก็สิเป็นสนามตะกร้อเนาะจ้ะนี่ ทางนี่นกนาก็ออกไปเฮ็ดงานค่ะ ลมพัดวีวีเลยพี่น้อง ทั้งฝนหนาวแล้วบ่จ้า ทั้งไกลทั้งไกลนะคะเนาะ ออกกำลังกายสตาร์ทก่อนไปทำงานจักสิบห้านาทีเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนนี้นกนาก็ลดหุ่นใส่เสื้อใส่ผ้านี่จักหน่อยจ้า ใส่บ่ได้ โควิดเป็นเหตุอีหลีจ้าพี่น้อง นกนาแกงมือถือไว้บ่จ้านกนาบ่ได้เอาไม้กันสั่นมานกนามาแล่นเนาะจ้า อยากถ่ายพี่น้องไปเห็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศไปนำกันจ้าพี่น้อง แม่น้ำใหญ่อยู่จ้า น่าก็สิแล่นกลับไปทางพุ้นจ้าพี่น้อง แล่นกลับไปทางบ้านพุ่นนะคะ ไปพุ่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งฝายน้ำมันหล่นออกไสเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งจ้ะพี่น้อง เนาะ เราใส่แม่น้ำนำกันเนาะจ้ะเนาะ ใส่ธรรมชาตินำกัน นะคะ ถ้าน้ำมันหล่นอย่างเงี้ยเพิ่นก็มาหาปลาค่ะ มาก็แล่นมาพี่ละค่ะ บางคนว่าธรรมชาติหน่อยๆก็มาโชว์ <laughs> เฮาอยู่ไสเฮาก็มีความสุขหม้องหั้นเนาะค่ะเนาะ เล็กๆน้อยๆใน อ่า ในความสุขของเฮาค่ะ เฮาเฮ็ดให้มันมีความสุขมันก็มีความสุข น้ำมันก็สิไหลลงมานี่ล่ะจ้ะ มันก็สิลงฮ่องไปหาพู้นล่ะค่ะ ไปหาแม่น้ำมูลพู้นล่ะค่ะพี่น้อง มันอยู่บ่ห่างค่ะนี่ เลยไปอีกนิดนึงก็ฮอดแม่น้ำมูลแล้วจ้ะพี่น้อง พู้นแม่น้ำไกลอยู่จ้ะ บ้านนกนาก็สิทางพู้นล่ะค่ะ อันนี้แล่นไป แล่นจักยี่สิบรอบค่ะ ก็ได้จักสิบห้านาทีพอดีจ้ะพี่น้อง ออกกำลังกายยามมื้อเช้าตื่นแต่เช้านำกันเนาะจ้ะเนาะ ได้หยังกินข้าวเนาะ มื้อนี้นกนาก็สิได้สุกี้ไก่คือเก่าค่ะ ใส่กุ้งเนาะค่ะเนาะ นกนาก็ป่นกุ้ง ตำบักแตงเนาะค่ะเนาะ ตำบักแตงทอดหมูยอให้ลูกกิน นกนาเฮ็ด ไอ เอฟ จ้ะ นกนากินข้าวห้าโมงเลยจ้ะพี่น้อง บ่ห้าโมงก็เก้าโมงพู้นล่ะค่ะ เราจั่งไปพ้อกันในคลิปกินเนาะค่ะเนาะ ถ้านกนาว่างจ้ะ มื้อนี้ก็สอนหลายนะคะเนาะ บ่ได้เห็นหน้ากันเลย ค่ะ นกนาก็ฝากช่องนกนาพาแซ่บไว้นี้เด้อจ้ะพี่น้อง มาพบพ้อกันใหม่ในมื้อใหม่พู้นล่ะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ นกนาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นกนาก็เตรียมการสอนเนาะค่ะ เปิดเทอมใหม่เนาะค่ะ เพื่อลูกๆของเราเนาะค่ะเนาะ นกนาก็สิพยายามลงคลิปหลายๆเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาติดตาม ผู้มาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นี่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในช่องนกนาพาแซ่บอีกคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ